ล็อกให้ท่าน และบั้งไฟตะไลล้าน ถ้าพร้อมแจ้งเลยนะครับ มามีแต่จูดได้สอดใส่คนนะ อารมณ์ไทยหนึ่งนะครับเข้าสู่นั้นจุดได้เลย
เอาจังที่ครับ ผู้ใดพาลูกพาเต้ามาเบิ่งบั้งไฟ กะยา ยาเขายาพาลูกหลานเขาไปเบิ่งไก่นะครับเด้อ อ่าผม อันเบ้ารู้ก็จะว่าย่านว่าผมจงเป็น ท่านปลัด
หาความเขียวกันแล้วครับท่าน
ท่านปลัดพิบูลอยู่ไหน
ดีแล้วนะครับที่ท่านเข้าไปบังบังเกอร์เอาไว้ อีกสักครู่คนจุดเขาก็จะวิ่งไม่ต้องห่วงครับวิ่งแล้วครับจุดแล้วครับดาวมหาลัยอาจช้ามาเต็ม เข้าบังเกอร์จะออกใส่นะคนนั้นน่ะ หากนะครับตัดกันเลยนะครับ เป็นไงครับเนี่ย การดูไฟที่ดีก็ต้องแหงนะครับ ท่านจะตั้งกลุ่มหรือไม่ตั้งกลุ่มก็แล้วแต่ท่าน แต่กี้นี้ แต่กี้นี้คนที่ออกไม่ใช่คนจุดนะครับ เท่าที่ดู พอทีมงานของเขานะครับ มาอย่างเลย
ดูดูดูแล้วเพื่อ
ลงแล้วนะลงแล้ว จังน้อยนะโกงกันนะแน่โกงที่อยู่ตัวบังไฟ ไม่เป็นไรครับ
เอาเบิ่งกันนะเบิ่งกันนะ
เป็นสาวนะครับอาบน้ำอย่างน้อยวันละสองแก้ว ถามว่า คนที่บ้านเป็นยังไง คนจะเป็นยังไงแล้วคนที่บ้าน คนชื่อ
หัวตาแดดนั่นน่ะ หัวตาแดด ร้อนหัวตาแดด ไปรับได้นะ เอาเอาลงลงว่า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 งไปเลย
ลงว่างเหมือนกันลงไม้เลยมันไม้
ลงว่างไหม
ลงว่าง
แล้วก็ส่งก็เดี๋ยวเลยไม่มาเด้อ
เอาไปไป
ส่งก็เดี๋ยวมาเลยส่งก็เดี๋ยวมาส่งก็เดี๋ยวมา
ไปไป ไป
เดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นใจเย็น ไม่ใจเย็นไปไฟลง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  ลง ห้ามหัวไปเลยต้องห้ามหัวเลยห้ามหัวเลย
เห็นแล้วประเทศนี้
ดันเหือดันเหือดันเหือ
เบากว่านี้เบิ่งกัน
ระวังมือ
เขาเจ้า แล้วมัน
แต่การรักษาแชมป์จะเป็นอย่างไร
รักษากติกาด้วยนะครับรักษากติกาด้วย
อ้าวเข้าเข้าเข้า เข้าที่บังด้วยเข้าที่กำบังด้วย
ยังไงเราก็เป็นตัวอย่าง ค่ายใหญ่นะครับ ค่ายใหญ่นะครับ ค่ายใหญ่
สิทธิ์ช่างแดง
ครับขึ้นไปแล้วครับท่าน
ยากระพริบตา ดู ระวังหมวกตกนะครับแงนดู จับหมวกไว้ด้วยจับหมวกไว้ด้วยหมวกท่านจะตก โอ้โห อะไรจะขนาดนี้
ไอ้ที่พูดโอ้โหโอ้โหยังไม่ได้ออกจากเต็นท์นะครับ
<laughs> ลงที่เดิมนะครับระวังด้วยนะครับ อ่าถอยด้วยนะครับถอยด้วย ด้านหน้าครับถอยด้วยถอยด้วยคุณหนูอย่าเข้าไป
ครับไม่ต้องไปรอรับบั้งไฟนะครับเขาจะลงเอง แงนดูด้วยนะครับ
แงนดูด้วยแงนดูด้วย
ลงแล้วครับท่าน
ช่างแดงโอ้โห
สมบูรณ์แบบนะครับสมบูรณ์แบบ
ขอเสียงปรบมือด้วยครับผม
อ๋อ แชมป์ปีที่แล้วนะครับ